โอ้ย ทำความสะอาดสระน้ำ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเนาะ ວຽກງານເກົ່າ ຊິແລ້ວຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເອີຍ ບໍ່ແລ້ວກໍມາເບິ່ງນຳກັນນີ້ ມີແຕ່ໃບໄມ້ເວີຍ เยอะแยะเลย ເອີຍ ບາບແລ້ວເດີ ມີແຕ່ໃບໄມ້ເຍອະແຍະເລີຍມາ. ໂອ້ຍ ຊິຫາກິນພໍສ່ຳນີ້ບໍ່ພໍ່ໃຫຍ່? ພໍໄດ້ຢູ່ດອກ. ທຳຄວາມສະອາດກ່ອນລູກຄ້າຊິເຂົ້າ ແມ່ນຊະບໍ່? ແມ່ນແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ໃບໄມ້ເຍອະແຍະເລີຍມາ. ກ່ອນລູກຄ້າຊິເຂົ້າ ເຮົາກໍຕ້ອງທຳຄວາມສະອາດກ່ອນນະເວີຍ. ວ້າຍ ບັນຍາກາດດີເວີຍມື້ນີ້. ວ້າຍ เหมือนฝนใกล้จะตก อย่าเพิ่งตกนะ ทำงานยังไม่เสร็จเลย บาปแล้วเด้อ ไม่อยากเจอกับคนผิดหวัง ເພິ່ນວ່າ ບາບຄືຫຍັງ ເຮັດວຽກ ເຮັດວຽກຄືເກົ່າ. ບາບແລ້ວເດີ ບໍ່ຢາກເຈີ ໜັກໜາຄວາມຜິດຫວັງ. ຍັດ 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 ຍັດ. ເຮີ້ຍ ຊິແລ້ວຢູ່ບໍ່? ມັນຊິຮ້ອງເພງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ເຮັດວຽກຄືນະ. ໄອ້ ແລ້ວກໍມາເບິ່ງນຳກັນນີ້ແຫຼະ ພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ. ແມ່ນຊະບໍ່? ເຮີ້ຍ ແມ່ນຫັ້ນລະເນາະ. ເຮັດວຽກ. ອ້າຍ ຊິແລ້ວບໍ່ພໍ່ໃຫຍ່? ເອີຍເນາະ ແລ້ວຢູ່ດອກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮີ້ຍ ເຮັດວຽກ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ມີແຕ່ໃບໄມ້ເວີຍ ມີແຕ່ໃບໄມ້ໃບຕອກເຍອະແຍະເລີຍ.
เฮ้ย ก่อนทำความสะอาด ก่อนลูกค้าสิเຂົ້าเนาะ โอ้ย เฮาต้องทำความสะอาดก่อนนะเมย แม่นซะบ่ บ่อยากเจอ ใกล้สิเสร็จแล้วบ่ ยังแหล้วเนาะ หากะมาเว้ย เฮ้ย เฮ็ดเวียก เอาดีๆ เด้อ ลูกค้าสิเข้าแล้วนี่ ได้ครับเจ้านาย เฮ็ดเวียก ได้ ได้ เฮ้ย เฮ็ดมันสะอาดสมอแม่ ก็แต่ฮ้องเพลงหั่นแหละ ซั่นว่า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ จักหน่อยลูกค้าเข้าไว ลูกค้าเข้าจักโมง เฮ้ย บ่าย 2 หั่น แม่นบ่พ่อใหญ่ แม่นนั่นแหละเนาะ บ่าย 2 บ่าย 2 สอนตักปลาบ่ ไอ้ ตักใบไม้เว้ย ใบไม้หลายเว้ย เบิ่งใบไม้นำกันนี่ เฮ้ย นี่ ตัวอิหยังอันนี้หลายแท้ๆ ว้าย พี่น้องเอ้ย ของแก้มบ่ ว้าย แมงไม้ แมงไม้ แดดออกแล้วบัดนี้ แดดออกแล้วเด้อพี่น้อง เฮ้ย แดดออกเยอะแยะเลย แดดออกหลาย อ้าย ขอบใจหลายๆ เด้อ แดดออกหลายแล้วมื้อนี้ เฮ้ย แมงไม้หลายเว้ย ฝั่งนั้น เฮ็ดจั่งใดเนาะพ่อใหญ่ กะตักเร็วๆ เว้ย แมงไม้หลาย หลายกะด้อกะเดี้ยแท้ อ้าย ว่าอิหยังตก ไอ้ ใช้ได้อยู่บ่ ใช้ได้อยู่ดอกเนาะ เสียของหมดเลย ไม้ตกน้ำพี่น้อง ขอบใจหลายๆ เด้อ อนาคตกับอนาซื่อมันบ่คือกันเนาะ ไอ้ ไม้อันหนึ่งเสียซะ ตกลงน้ำพี่น้อง เฮ็ดเวียกใช่ไหม ใช้การบ่ได้แล้ว ไปเฮ็ดท่าใดมันตกเว้ย บ่ฮู้คือกันแล้วเนาะ แม่นว่า เฮ็ดเวียก มา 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 ตักใบไม้ ตักใบไม้ อ้าย หากินพอส่ำนี้บ่พ่อใหญ่ เฮ็ดเวียกนะ ไม้หลุดเว้ย ไม้ตกน้ำ ໂອ້ ບ່ອນຫຼິ້ນນີ້ສຸດຍອດເລີຍ ນີ້ ໄອ້ເນາະ ເຮັດຂຶ້ນນະ. ກະແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ນ້ຳສວຍເລີຍ. ໄອ້ ນ້ຳສວຍເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ນ້ຳສວຍ. ໄອ້ ໃກ້ຊິເສັດແລ້ວເດ້. ເມື່ອກີ້ໄມ້ຕົກນ້ຳ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ໄປເຮັດຈັ່ງໃດພໍ່ໃຫຍ່ອັນນີ້ ໃກ້ຊິສວຍແລ້ວ ໃກ້ຊິສວຍແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ມາເບິ່ງໃກ້ໆກັນເລີຍຊະ. ເຮັດວຽກຫັ້ນນະ. ມັນຊິເປີດນ້ຳຕົກ ນ້ຳຕົກມັນຈະຢູ່ລະຫວ່າງນີ້. ແມ່ນຊະບໍ່ພໍ່ໃຫຍ່? ແມ່ນແຫຼະ ນ້ຳຕົກ ນ້ຳຕົກມັນກຳລັງຈະອອກມາ ແມ່ນຊະບໍ່? ໄອ້ ນີ້ ທຳຄວາມສະອາດ. ນະ ນ້ຳຕົກ ອັນນີ້ຄືສະໄລເດີ ສະໄລເດີ ນ້ຳສະໄລເດີ ເວລາເຂົາ ເດັກນ້ອຍເຂົາຫຼິ້ນ ອຽດ ຈຶກ ໄອ້ ລະອຽດ ເພິ່ນວ່າ ຈັ່ງນັ້ນແລ້ວ. ໃຜຢາກມາຫຼິ້ນກໍມາຫຼິ້ນໂລດເດີ ຢູ່ພັດທະຍານີ້ ເພິ່ນວ່າ ແມ່ນບໍ່ພໍ່ໃຫຍ່? ຄ່າເປັນກັນເອງ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ນແລ້ວເນາະ. ຂອບຄຸນນະຄັບ. ເປັນນ້ຳຕົກ. ນີ້ນ້ຳຕົກຕາດ. ໄປລົດຕົ້ນໄມ້. ອ້າຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ລົດຕົ້ນໄມ້ ເພິ່ນວ່າ.
ມື້ນີ້ບໍ່ມີຂ່າວ กระแสบ่มาแรงช่วงนี้เนาะ บ่ค่อยมีกระแสเว้ย บ่คือแต่ก่อน แม่นบ่พ่อใหญ่ แต่ก่อนนี่ ว้าย กระแสมาแรง เดี๋ยวนี้หากระแสนิดนึงก็ยังบ่มี เฮ็ดเวียก ขอบใจหลายๆ เด้อพ่อใหญ่ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย